เรามาวัดเราต้องการบุญเรียกว่า ชำระจิตใจของเรา เราทำทานแล้วก็ชำระความโลภ รักษาศีลก็ชำระหลายๆอย่างความโกรธด้วยความมักง่ายด้วย ที่เรามาภาวนาก็ชำระจิตใจโดยตรง ทุกสิ่งทุกอย่าง หายใจเข้าหายใจออกให้มันสบายใจคอสบายแล้วก็จะดูกิเลสของเจ้าของได้ ด้วยความเป็นธรรม ทำไมงั้นมันเข้าข้าง เห็นอะไรสวยๆอันนั้นก็น่ารักน่าใคร่ เห็นอะไรที่น่าเกลียด มันก็น่าชัง เรียกว่าเป็นไปตามกิเลสเขา ถ้าว่าใจไม่มีที่ตั้งมันก็จะเอียงไปนู่นเอียงไปนี่ เพราะฉะนั้นก็พยายามให้ใจของเราตรงอยู่ในปัจจุบันอยู่กับลมเข้าลมออก ให้สบาย อะไรเกิดขึ้นเราก็รู้ เหมือนเรากวาดบ้านทุกวันทุกวัน ขี้ฝุ่นขี้ละอองมันจะเข้ามาเราก็รู้ทันที ไม่เหมือนบ้านที่เราไม่ได้ทำความสะอาด ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์อาทิตย์กลับมาก็ขี้ฝุ่นเข้ามาตั้งเยอะจนไม่รู้อะไรใหม่อะไรเก่า สะสมไปหมดเลย แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักชำระทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเข้ามาความโกรธเข้ามานิดนึงก็รู้ทันที ความโลภเข้ามารู้ทันที รู้ทันหมายความว่าไม่ปล่อยให้เขาเป็นใหญ่ในจิตใจของเรา เวลารู้ทันแล้วเราก็ จัดการกับเขาง่ายกว่า ถ้าหากว่าเขาแสดงออกแล้ว เราเป็นใหญ่ในจิตใจแล้วก็ยาก ที่จะชำระออกไปได้แต่ถ้าหากว่าเราทำทุกวันทุกวันทุกวันของเรา ถึงจะมีกิเลสมาใหม่แล้วก็ ไม้กวาดของเราก็มี ให้กวาดมันออกกวาดมันออก ใจคอก็สบายขึ้นมา แต่กิเลสพอมันยัง เล็กๆน้อยๆเราก็จะได้จัดการทันทีเลย ไม่ยากเย็นอะไร เพราะเราทำด้วยความสบาย เพราะเรามีหลักอยู่ในจิตใจของเรา อย่างที่เรามาทำบุญก็ต้องการ ความสุขที่ครบ สุขจากการให้ทานสุขจากการรักษาศีลสุขจากการเจริญภาวนา ถ้ามันครบทั้งสามอย่างเหมือนอาหารที่มีสามรส จะได้เลี้ยงร่างกายของเราให้สมบูรณ์ ถ้ามีรสเดียวรสเดียวรสเดียวทุกวันทุกวันทุกวัน เดี๋ยวก็ขาดอันนู้นเดี๋ยวขาดอันนี้มันก็ ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นต้องการความสุขที่สมบูรณ์ก็ต้องทำเหตุที่สมบูรณ์ด้วย เฉพาะอย่างยิ่งเหตุใหญ่คือจิตใจของเราต้องชำระทุกวันทุกวันถึงจะมาวัดก็ตามไม่มาวัดก็ตาม ให้ดูแลจิตใจของเจ้าของ ก็หมายถึงว่าดูแลอย่างอื่นไปในตัวด้วย